เมื่อพระอธิการเผื่อนเจ้าอาวาสวัดวังหว้าได้มรณภาพลง หลวงปู่คร่ำได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่แทนเจ้าอาวาสสืบแทน ในปีพ.ศ. 2464 เป็นเจ้าอาวาสวัดวังหว้า ปี 2474 เป็นเจ้าคณะหมวดเนินค้อ ปี 2479 เป็นเจ้าคณะตำบลเนินค้อ ปี 2486 เป็นพระอุปัชฌาย์ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของหลวงปู่คร่ำมีมากมายหลายอย่าง ทั้งตะกรุดโทนสีผึ้งเมตตาผ้ายันน้ำมันงา แล้วก็เหรียญแบบต่างๆ สิ่งที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของหลวงปู่คร่ำก็คือผ้ายันพัดโบก ซึ่งมีชื่อเต็มว่าผ้ายันพัดโบกมหาลาภหลวงปู่คร่ำวัดวังหว้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เป็นยันพัดโบกให้ร้านค้าต่างๆโบกนำลาภผลเข้าสู่อาคารร้านค้าอีกด้วย บรรดาบ้านเรือนแถบชายฝั่งทะเลตะวันออกเกือบทุกบ้านจะมีผ้ายันพัดโบกหลวงปู่คร่ำไว้คุ้มภัย และเป็นมงคลแก่บ้านเรือน หลวงปู่คร่ำมรณภาพในวันที่1วันธันวาคมพ.ศ. 2540 เวลาประมาณ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงด้วยอาการสงบณโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา ท่ามกลางความเศร้าโศกอาลัยของศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วประเทศ ทุกวันนี้สังขารของหลวงปู่คร่ำยังอยู่ภายในวัดวังหว้าเพื่อให้ประชาชนและศิษยานุศิษย์ของท่าน เดินทางมาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล คุณธรรมรัตน์วิเชียรโชติเล่าให้ฟังบอกว่าหลวงปู่คร่ำท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยวัดวังหว้า เนื่องจากท่านเป็นผู้สร้างและนำความเจริญมาสู่วัด ทุกวันนี้จึงมีคนเห็นดวงวิญญาณหลวงปู่มาปรากฏตามสถานที่ต่างๆเหมือนเป็นการบอกให้รู้ทั่วไปว่าท่านยังอยู่ที่วัดวังหว้า เหตุอัศจรรย์คือถ่ายภาพแล้วติดวิญญาณของหลวงปู่คร่ำคือภาพถ่ายติดวิญญาณหลวงปู่คร่ำปรากฏเป็นข่าว เมื่อประมาณ10 กว่าปีมาแล้วซึ่งในเวลานั้นกล้องยังใช้ฟิล์มแบบเดิมๆซึ่งการตัดต่อแทรกภาพทำไม่ได้ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งได้มากราบสรีระของหลวงปู่คร่ำที่วัด จากนั้นได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกเมื่อนำภาพไปอัดขยายปรากฏว่าในภาพมีร่างของหลวงปู่คร่ำติดอยู่อย่างชัดเจน เป็นข่าวบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์รายวันแสดงว่าวิญญาณของหลวงปู่คร่ำมีจริง ศิษยานุศิษย์ที่ไปกราบหลวงปู่คร่ำที่วัดมักจะถามท่านเรื่องวิญญาณมีจริงไหม ซึ่งหลวงปู่ท่านจะตอบว่ามีจริงจากนั้นก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ท่านได้ไปสัมผัสกับวิญญาณดวงใดมาบ้างโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวิญญาณผีไตโหงวิญญาณร่อนเร่พเนจร ผีไม่มีญาติส่วนใหญ่แล้วจะหิวโหยเศษบุญเนื่องจากพวกญาติพี่น้องไม่เคยทำบุญไปให้เลย ซึ่งหลวงปู่คร่ำท่านจะย้ำทุกครั้งว่าวิญญาณมีจริง